กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้สติในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็คำนวณนะคะ ตัวเลขไม่ใช่ว่าแอดมินไปดูสถิติย้อนหลังนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแอดมินคำนวณนะคะแอดมินมีสูตรของแอดมินเองนะคะแอดมินเคยลงสูตรไปให้แล้วนะคะ แต่ว่าแอดมินก็ไม่ลงแล้วนะคะ สูตรเพราะว่า 1 คือทำให้เวลาไปยาวนะคะ เวลาบันทึกคลิปนะคะ พี่น้องแอดมินก็เลยต้องแบบเขียนแล้วจดแล้วแล้วค่อยมาอัดนะคะพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 8 7 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 4 นะคะ เราก็มารูด 4 กันนะคะ ก็จะมี 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 49 45 43 44 แล้วก็จะเป็น 40 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ID Line ของแอดมินนะคะ SODA นะคะ SA นะคะ 8805 นะคะ ID Line อันนี้นะคะพี่น้องข้างบนนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ เวลาแอดมินโหลดคลิปใหม่ๆก็จะ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋ารวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า